ครั้งนี้พรีเมียมมีมาให้แล้ว นี่เป็นเม็ดแบบนี้ที่แบบว่าส่องสว่างได้กำลังดีนะครับตรงนี้ล้อก็มีการเปลี่ยน 177 ม้า 431 นิวตัน เกียร์ออโต้ 6 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เครื่องเสียง Bose มีมาให้แล้ว มันทำให้ห้องโดยสารโปร่งเข้าไปใหญ่ นี่คือเอกลักษณ์ของ Hyundai Staria ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่บูธฮุนไดนะครับภายในงานมอเตอร์โชว์ 2022 นั่นเองนะครับรุ่นนี้นะเรียกได้ว่าหลายคนรอคอยกันมานะครับหลังจากที่ หลายคนนะครับเห็นหน้าตาของ Staria นะครับที่ก่อนหน้านี้เขาเปิดเป็นรุ่นนี้ หน้าตาบอกเฮ้ยทำไมมาไม่เต็มทำไมไฟหน้ายังไม่ใช่ LED เต็มระบบนะครับแล้วก็เรื่องของการตกแต่งภายในทำไมยังไม่เต็มเท่าตอนนี้เปิดตัวมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Hyundai Staria Premium นะครับ 2,249,000 บาทนะครับรุ่นนี้ก็จัดเต็มมากขึ้นทั้งเรื่องของหน้าตานะครับโลโก้ Hyundai ไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบทั้งหมดกระจังหน้าดีไซน์นะครับคนละแบบกันเลยนะดูหรูหราดูเต็มมากขึ้น ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาชมรอบคันกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะฉะนั้นนะเราไปดูดีไซน์ด้านหน้าก่อนเลยละกัน ความที่มันเป็นหลายคนบอกว่าหม้อทอดลมร้อนติดล้อใช่ไหมยังเหมือนเดิมนะครับคือทรงนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ชอบเลยแต่ถ้าเกิดใครแบบมองว่าเฮ้ยมันดูล้ำไปหรือเปล่านะก็ไม่ผิดหรอกนะครับเพราะว่าดีไซน์เขามาในรูปลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นดีไซน์แบบ seamless แบบนี้แล้วก็ด้านบนยังเหมือนเดิมนะครับไฟ daytime running light เป็นเส้นแบบนี้ อันนี้เด่นมากเวลาขับอยู่บนถนนแล้วเห็น Staria ตามมาด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเป็นขีดแล้วแบบเฮ้ยเป็นหน้าแบบคนทำหน้านะเป็นตาหยีหรือเปล่านะครับโลโก้ฮุนไดตรงนี้เป็นแบบด้านๆแล้วด้วยนะจะไม่ได้เป็นแบบ โครเมียมแบบรุ่นปกตินะครับกล้องมองรอบคันมีมาให้สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่ง กระจังหน้าตรงนี้ดีไซน์คนละแบบ นะครับคือถ้าเกิดคุณย้อนกลับไปดูตัวปกติเนี่ยมันจะเป็นดีไซน์เนี่ยที่เป็นแบบเป็นพลาสติกสีเดียวกันกับตัวรถแต่ครั้งเนี่ยจะเป็นแบบ3มิติแล้วก็เป็นอีก texture หนึ่งวัสดุเดียวกันนี่เป็นแบบด้านๆเป็นสีเงาๆหน่อยหนึ่งนะครับตัวเรดาร์มีมาครบแล้วก็รุ่นนี้มีการเพิ่มเติมตัวลิ้นตรงนี้ เห็นปะพอเสริมเข้ามากับตัวถังที่เป็นสีขาวสีสว่างเนี่ยผมว่าเฮ้ยเต็มขึ้นนะ น่าใช้ขึ้นนะครับแล้วคุณดู detail ดีๆ บริเวณตรงนี้นะครับตรงพลาสติกตรงเนี้ยก็จะเป็นลวดลายแบบข้าวหลามตัดแบบนี้ มันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่หลายคนรอคอยกันมานะครับตั้งแต่เปิด Staria ครั้งแรกแล้วแหละว่าเฮ้ยทำไมยังไม่มีไฟเต็มระบบมาครั้งนี้พรีเมียมมีมาให้แล้วนี่เป็นเม็ดแบบนี้เลย LED เต็มระบบนะครับซึ่งเวลาเปิดเนี่ยมันก็จะแบบสว่างกระจ่างตานะครับแล้วก็ย้ำนิดนึงตรงนี้ไม่ใช่ไฟหน้านะตรงนี้ไฟ daylight นะครับไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งมันก็จะอยู่ใน position ที่แบบว่าส่องสว่างได้กำลังดีนะครับตรงเนี้ยหน้าตาสวยขึ้นเรามาดูกันต่อล้อก็มีการเปลี่ยน คุณสังเกตไหมว่าเรื่องของกระจังหน้าแล้วก็ลวดลายของล้อเนี่ยเขาจะดีไซน์ไปในทางเดียวกันนะสวยงามดีนะส่วนยางคันนี้นะครับเป็นล้อขนาด 235 55 R18 นะครับล้อขนาด 18 นิ้ว ผมว่าดูล้ำดินะสอดคล้องกับตัวกระจังหน้าของเขาแล้วก็การเก็บงานภายในโป่งซุ้มล้อ มีพลาสติกหุ้มมาให้ดีนะครับการพับมุมต่างๆใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ รอยอาร์ครอยเนียน ได้นะครับขึ้นมาด้านบนเอกลักษณ์ความเป็น Staria นะครับตัวถังก็จะดูแบบล้ำๆนิดหนึ่งแต่เวลาคุณไปนั่งเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่า ห้องโดยสารเขาโปร่ง นะครับฝาครอบกระจกมองข้างเป็น texture เดียวกันกับโลโก้ฮุนไดแล้วก็กระจังหน้าเนี่ย วัสดุจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นแบบด้านๆหน่อยนึงนะครับเป็นรมดำเนื้อสวยดีนะฮะแล้วก็เนี่ยมีไฟมีกล้องมองรอบคันครบเลยจุดติดตั้งต่างๆเนี่ยอยู่กำลังดีแล้วก็กระจกบานเบิ่มเทิมเลย นะครับแล้วคุณมาดูด้านข้างนี่กล้องลองถอยดูด้านข้างตรงๆหน่อยครับนี่คือเอกลักษณ์ของ Hyundai Staria คืออย่างที่บอกไปว่าทรงอาจจะดูแบบเป็นหัวกระสุนนิดนึงแต่พอคุณลองเข้าไปนั่งคุณจะพบว่าห้องโดยสารเขาแบบว่าโปร่งมากหลังคาสูงมากแล้วก็ position การขับขี่เนี่ยใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยเรายังติดการทดสอบการขับขี่อยู่เดี๋ยวอาจจะจัดคันนี้เลยทีเดียวนะครับมาดูต่อรุ่นนี้นะครับบริเวณตรงเสาจะเรียกว่าเสา B ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็น gloss black มือจับเปิดประตู นะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมีปุ่มกดเป็น keyless นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ย texture เดียวกันกับรอบคันเลยการตกแต่งที่เป็นแบบด้านๆเวลาเปิดขึ้นมา นี่คือ position คนขับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับอันนี้เราเปิดประตูให้ดูก่อนประตูก็จะกว้างประมาณนี้มีบันไดเหยียบขึ้นไปนั่งแล้วก็เป็น position แบบโซฟานั่งสบายๆเลยนะครับลำดับถัดมาอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่หลายคนชื่นชอบกัน สำหรับด้านท้ายคุณผู้ชมก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Staria นะครับแม้ว่าจะเป็นพรีเมียมเนอะตรงเนี้ยโดดเด่นมากไม่ว่าจะเป็นไฟนี่ไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ ตัวดีไซน์ของชุดโคมไฟเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมบล็อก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 แบบนี้นะครับคือมันชัดเจนแหละคือผมเคยขับตามตอนกลางคืนไฟสว่างมากกระจ่างตามากนะครับและที่สำคัญรุ่นนี้คุณผู้ชมก็มีมาเหมือนเดิมเสาอากาศก้านสั้นไฟเบรกดวงที่3นะครับที่ฉีดกระจกซ่อนอยู่ตรงนี้ที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านบนปัดลงมาด้านล่างนะครับและกระจกด้านหลังเนี่ยใหญ่ทัศนวิสัยเต็มตานะครับมีไล่ฝ้ามาให้ครบนะครับโลโก้ฮุนไดด้านหลังก็เป็นแบบด้านแบบนี้ด้วยเพิ่มเติมความสปอร์ตนะครับโลโก้ Staria 2.2D 177 แรงม้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมมาของตัวพรีเมียมด้านหลัง นี่ขอบตรงนี้เพิ่มเติมมา ทำให้รถยนต์เนี่ยมันดูสปอร์ตมันดูแน่นมากขึ้นแล้วก็มันดูแบบมีอะไรเยอะขึ้นกว่า Staria รุ่นปกติเซ็นเซอร์มีมาให้ครบ กล้องมองด้านหลังมีมาแล้วก็ฝาท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เวลาเปิด นี่ เป็นไฟฟ้าแบบนี้ แต่ระมัดระวังนิดนึงตรงที่บานเขาใหญ่ องศาการสวิงเขาต้องกว้างคุณต้องถอยมาเยอะนิดนึง สำหรับเบาะโดยสารแถว 4 ด้านหลังตรงนี้จะเป็นแผ่นแบบเดียวกันทั้งหมดเชือกไว้ทำอะไรเชือกไว้ปรับอย่างนี้ ซึ่งพอดีตอนนี้นะครับที่รองนั่งเนี่ย เราดึงตรงนี้ไว้มันทำให้ที่รองนั่งมันขึ้นมันเลยพับเนียนไม่ได้จริงๆเนี่ยมันสามารถพับเรียบไปได้เลย นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งอยากสไลด์ดึงตรงนี้ นี่ สไลด์ไปสุด เหลือพื้นที่เนี่ยคุณดูดิ เนี่ยเห็นปะ นั่งสบายเลยแล้วนี่มีที่บังแดดด้วย ผมว่าเป็นเขาเรียกว่าคอนเซปต์ที่ดีนะคือซื้อรถคันนี้ไปแบบไปปิกนิก นั่งทานอะไรกับแฟนมีหลังคา ใช่ไหมเราเป็นรถแคมปิ้งก็ได้สำหรับ Hyundai Staria Premium และมันดูหรูหราด้วยและการบุเนี่ยมาถึงข้างหลังเลย texture ที่มันดูหรูหราขึ้นนะครับและนี่คือทั้งหมดของด้านหลังนะฮะเวลาปิดทำอย่างไร นี่ ง่ายๆนะครับแต่ก็เหมือนเดิมระมัดระวังเรื่ององศาของสวิงฝาท้ายหน่อยหนึ่ง นะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อคุณผู้ชมว่า Staria Premium คันนี้การบุต่างๆเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของ texture เรื่องของออปชันต่างเป็นอย่างไรไปครับ นี่ประตูสไลด์ไฟฟ้า หลายๆคนนะครับเป็นครอบครัวใหญ่นะครับมีคนนั่งเยอะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับการใช้ประตูแบบนี้สบายนะครับขึ้นลงสะดวกสบายแล้วก็เวลาสไลด์เนี่ยคุณสามารถแบบให้ผู้ใหญ่เนี่ยรอแป๊บเดียวรุ่นพรีเมียมเนี้ยนะครับ material ภายในเนี่ย เรื่องของการบุด้านบนเฮ้ยดูหรูดูอะไรดูดีขึ้นนะแล้วก็รุ่นนี้จะมาพร้อมซันรูฟมาแล้วนี่มีทั้งตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังที่เป็น panoramic เลยมันเพิ่มเติมความหรูหรากับราคาที่เพิ่มเติมมาประมาณ 200,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันน่าจัดมากขึ้น 2249 เนี่ยได้ซันรูฟได้การบุอันนี้คนละ texture กันกับรุ่นปกตินะ เดี๋ยวเรามาดูเวลาขึ้นลงกันนะครับเบาะโดยสารตรงนี้ขึ้นไปเสร็จปั๊บ จริงๆเนี่ยคุณจะเหยียบตรงนี้ก็ได้นะแต่พอดีผมสามารถขึ้นได้อีกอย่างที่ผมชอบ Staria เลยคุณผู้ชมคือพอขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า ระยะ headroom อะไรต่างๆมันโปร่งมากจากการดีไซน์ของเขานะครับและที่สำคัญรุ่นนี้นะครับพรีเมียมการบุภายในเห็นปะ เนียนมือขึ้นและดูหรูขึ้นอันนี้ผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่น่าจะชอบ รายละเอียดดีขึ้นทุกอย่างเลยนี่ผู้ชมและที่สำคัญเลยบางคนแบบขึ้นมานั่งเสร็จปุ๊บเอื้อมไม่ถึงในการปิดประตูนะครับคุณกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนี่ ระวังประตูนะครับ3 2นี่ นี่คุณผู้ชมคุณก็สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายด้วยการกดปุ่มเดียวหรือคุณจะกดที่สลักมือดึงก็ได้นะครับและที่สำคัญเลยด้านหลังเนี่ยก็จะมีระบบไฟส่องสว่างมีการปรับแอร์ต่างๆมีช่องแอร์ครบนะครับมีราวจับแล้วก็ความที่หลังคาเขามีตัว sunroof panoramic sunroof แบบเนี้ยมันทำให้ห้องโดยสารโปร่งเข้าไปใหญ่เลยคือเวลาคุณนั่งตอนกลางคืนเนี่ยเปิดไว้อย่างเงี้ยผมว่าสุนทรีพอสมควรเลยนะ น่าใช้น่าใช้และที่สำคัญนอกจาก การใช้ material ที่มันเปลี่ยนแล้วนะครับเราไปดูข้างหน้ากันต่อนะครับด้านหน้าก็มีการเปลี่ยนเหมือนกันเนี่ยผมชอบไปดูกันครับ เรามาดูในส่วนของ position คนขับอย่างแรกเลยของตัวพรีเมียม ชอบมาก เครื่องเสียง Bose มีมาให้แล้วนะครับ ซึ่งเกรดเครื่องเสียงผมบอกเลยว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่ น่าจะสุนทรีทั้งคันเลยนะครับ ด้านบนก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ stitching อย่างดีมือจับ นะที่เปิดกระจกต่างๆ ครบแล้วก็คุณสังเกตไหมที่วางของเยอะมาก ความเป็นเอกลักษณ์ Hyundai Staria ตรงนี้มีไฟนะครับ ป้องกัน เวลาขึ้นลงตรงนี้คุณสามารถเหยียบได้ ปั๊บ นี่ ซึ่งเอกลักษณ์ของ Hyundai Staria ที่ผมบอกอะแม้ว่าเขาจะเป็นถ้าพูดง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเขาคือรถตู้นะคือรถตู้เกรดพรีเมียมที่แบบว่านั่งโดยสารแบบ 11 ที่นั่งนะครับ แต่พอมานั่ง position จริงๆเนี่ย รู้สึกได้ว่าเฮ้ยทัศนวิสัยมันดีมันเหมือนคุณแบบนั่งแบบรถเก๋งเลย โดยเบาะคู่หน้านะครับก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ position เวลาปรับเนี่ยมันก็เอ้ยเหมือนคุณนั่งรถเก๋งขับไม่ยากเลยนะเดี๋ยวลองขับให้ดูถ้ามีโอกาสนะครับ ภายในเหมือนเดิมมีช่องวางแก้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกอย่าง Hyundai Staria กล่องช่องเก็บของเยอะมาก อย่างแรกเลยตรงคนขับ วางของได้นะครับ แต่เวลาเปิดเนี่ยมันจะบังตัวชุดมาตรวัดนะนี่อาจจะแบบเวลาจอดรถแล้วเปิด หยิบของหยิบของหยิบสมาร์ทโฟน ตรงนี้มี 1 จุดแล้วนะ ตรงนี้อีก 1 จุด นี่มีครบเลย ที่วางแก้ว ช่องแอร์นะครับ แล้วก็จอกลางตรงนี้รองรับทั้งหมดส่วนเกียร์เป็นเกียร์แบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เหยียบเบรก กดปุ่ม R ปุ่ม N ปุ่ม D ปุ่ม P ได้หมด เข้าเกียร์ R กล้อง 360 องศาก็ติด นะครับ แล้วก็พวงมาลัยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของฮุนไดยุคใหม่ๆนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบหนังสังเคราะห์แบบนี้มี grip มากำลังดีมี paddle shift ด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping ออกนอกเลนแจ้งเตือนดึงกลับ Blind Spot กล้องมองรอบคัน 360 องศา แล้วคุณดูนี่ การเก็บงานไม่ใช่แค่หลังคานะ ที่บังแดดคุณดูก็เป็น texture อีก texture หนึ่งเฮ้ยที่ผมมองว่ามันดูหรูดีขึ้นนะไฟ มีกระจกมีไฟครบ นะครับ แล้วก็ตัวหลังคานะครับเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เนาะ ก็สามารถเปิดปิดดันขึ้นไปได้นะครับ และตัวม่านเนี่ยก็ปิดได้ แต่ texture ดีนะ ผมว่า texture เขาดูหรูขึ้นนะครับ ก็เหมาะกับการแบบ ถ้าอยากได้ Staria อยู่แบบอยากได้ความหรูขึ้น อยากได้ Bose อยากได้การบุแบบใหม่แบบเนี้ยลองมาดูตัวพรีเมียมเพิ่มอีกนิดเดียวเองนะครับ2,249,000นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อว่าเครื่องยนต์เป็นไงไป สำหรับขุมพลังคุณผู้ชมรุ่นนี้ก็มาพร้อมเครื่องดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบชาร์จนะครับ 177 แรงม้า 431 นิวตันเมตรนี่ เปิดให้ดูนิดนึง นี่แล้วก็เหล็กค้ำอยู่ฝั่งนี้นะ อยู่ฝั่งนี้ยังไม่มีโช้คนะ แม้ว่าเป็นตัวพรีเมียมยังไม่มีโช้คนะ มีแค่เหล็กค้ำยันตรงนี้ นี่ ยกขึ้นมาแล้วก็เสียบซะ อ่ะ อาจจะสังเกตเห็นว่า ตัวห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ ตามสไตล์รถที่เป็นแบบ MPV หรือรถตู้แบบนี้ 177 ม้า 431 นิวตัน เกียร์ออโต้ 6 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ซึ่งการขับขี่เนี่ยผมเคยขับเบื้องต้นไปแล้วนะครับ เรายังไม่เคยทำคลิปแต่เคยลองขับแล้ว เฮ้ยผมว่ามันเป็นรถ พูดให้เข้าใจง่ายๆ รถตู้ที่ตัวถังยาวใหญ่ dimension เยอะนะครับ แต่ขับคล่องตัวในระดับหนึ่งเลย เครื่องบล็อก 2.2 เนี่ยก็คล่องตัวใช้ได้ในระดับหนึ่งที่สำคัญเลยคือเรื่องระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะผมว่าเขาทำแม่นเดียและกล้อง 360 องศานะผมว่า เกรดคุณภาพทั้งกล้องทั้งจอเนี่ยใช้ได้เลยอ่ะนอกจากนะฮะภายในบูธฮุนไดจะมี Staria Premium มาเปิดตัวแล้วราคาเร้าใจมาก 2,249,000 บาทนะครับหรูหราขึ้น ออปชั่นแน่นขึ้นนะครับก็ยังมีรถยนต์รุ่นอื่นๆ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวเครต้าไปนะครับวันที่ผมรีวิวไปเนี่ยเครต้าผมรีวิวคันสีแดงไงแต่ภายในงานนะครับมีทั้งสีขาวนะครับมีทั้งสีบรอนซ์แบบนี้มาด้วยนะครับเรามาดูกันนี่ตัวท็อป 999 นะสีขาวเฮ้ยพอมาดูคันจริงสีขาวสวยเหมือนกันนะ นี่คุณผู้ชม เรารีวิวกันไว้แล้วนะครับอยากดูรายละเอียดในย้อนกลับไปดูได้คลิปก่อนหน้านะครับกระจังหน้ากระตัดมากนะครับตรงนี้ไฟ daylight ไฟหน้านะเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นเขาเรียกว่ารุ่นใหม่ๆของฮุนไดหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะได้เห็นหน้าตาแบบนี้เป็นต้นไปอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยเครต้ามาดูกันได้มีทุกสีด้านบนเวทีสีแดงนะครับหรือว่าจะเป็น H1 ยังมีอยู่เลยนะ สำหรับคนที่แบบกำลังสนใจยังอยากได้ H1 อยู่ยังมีอยู่นะครับหรือว่าจะเป็น Staria รุ่นปกติที่ไม่ใช่พรีเมียมนะครับ 1,999,000 บาทก็ยังมีอยู่นะฮะก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่างานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับแต่ละบูธแต่ละค่ายจัดเต็มกันจริงๆฮุนไดก็เป็นค่ายที่แบบ หลายคนรอคอยไงนะครับสำหรับ Staria Premium วันนี้มาแล้วนะครับ 2,249,000 บาทราคาเร้าใจด้วยหรูขึ้นออปชั่นแน่นขึ้นเครื่องเสียง Bose นะครับแล้วก็เรื่องของเครื่องการขับขี่เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเอาไปขับลองทดสอบแบบ POV ให้ชมกันชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ